สวัสดีครับนะฮะผม เอส นะครับผมจากบริษัท Number One นะครับผมเนาะวันนี้ผมจะมาอบรมเกี่ยวกับน้ำยานะครับผมของ Number One ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมเนาะมาตัวแรกนะครับผมนี่น้ำยานะครับผมนะน้ำยาสีเขียวเข้มนี้คือน้ำยาสุขภัณฑ์นะครับผมใช้สำหรับล้างห้องน้ำนะครับผมชักโครกนะครับผมในห้องน้ำเลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้สีเขียวเข้มนะครับผมเนาะส่วนผสมคือสองฝาต่อน้ำครึ่งถังนะครับผมน้ำยาสุขภัณฑ์นะครับผมเนาะมาต่อมานะครับผมนะ น้ำยาสีชมพูตัวนี้นะครับผมดับกลิ่นฆ่าเชื้อนะครับผมตัวนี้ใช้ดับกลิ่นในจุดที่เหม็นอับนะครับผมนะส่วนผสมสองฝาต่อน้ำครึ่งถังนะครับผมเหมือนกันเลยแต่บางกรณีนะครับผมเนาะอ่าใส่ฟอกกี้นะครับผมนะใส่ประมาณนี้นะครับครึ่งล่างเลยนะครับผมเติมน้ำให้เต็มนะครับผมใช้ฉีดสำหรับตามใต้โถชักโครกนะครับผมตามโถฉี่นะครับเพื่อให้กลิ่นมันหอมนะครับผมสำหรับสีชมพูเนาะมาต่อมานะครับผมจะเป็นสีม่วงนะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะสีม่วงสีม่วงนะครับผมใช้ถูพื้นนะครับผมตรงนี้นะฮะส่วนผสมนะครับผมสองฝาต่อน้ำครึ่งถังเหมือนกันนะครับผมเนาะอ่าตัวต่อมานะครับผมนะตัวนี้แม่บ้านหลายๆคนคุ้นเคยกันดีนะครับผมสีออกน้ำเงินนะฮะน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมนะในส่วนตรงนี้อ่าการใช้น้ำยาเช็ดกระจกของน้ำวันนะครับผมจะผสมอย่างดังนี้นะฮะนี่เหมือนเดิมฟอกกี้นะครับผมเติมน้ำยาของน้ำวันประมาณนี้นะฮะเติมน้ำให้เต็มนะฮะเพราะเวลาพี่แม่บ้านฉีดนะครับผมเนาะจะได้ไม่เหนียวเกินไปนะครับผมเนาะในส่วนของตรงนี้นะฮะต่อมา นี่ครับผมน้ำออกขาวๆนิดนึงนะฮะน้ำยาเช็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับผมในส่วนของน้ำยาเช็ดเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตรงตัวเลยโต๊ะเก้าอี้นะครับผมนะอะไรที่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะสามารถเช็ดได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะฮะอ่าขาวๆนะฮะขุ่นๆนิดนึงนะครับผมเนาะอ่า ตัวต่อมานะครับผมนี่อ่าน้ำยาดันฝุ่นนะครับผมนะบางหน่วยงานมีบางหน่วยงานไม่มีไม่เป็นไรนะครับผมนะวิธีการใช้นะครับผมนะฮะ พี่ๆนะครับผมฉีดใส่ผ้าดันฝุ่นนะครับผมในช่วงก่อนเลิกงานนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะสามารถใช้งานได้นะครับผมกลิ่นมันจะค่อนข้างแรงค่อนข้างฉุนนิดนึงนะจะเป็นใสๆนะครับผมเป็นน้ำใสๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ลื่นๆนะครับผมน้ำยาดันฝุ่นนะฮะ ต่อมานะครับผมนี่เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับผมน้ำยาอเนกประสงค์นะจะเป็นใสๆนะครับผมใสๆขุ่นๆไอ้ใสๆนะครับแล้วก็เหนียวๆนิดนึงน้ำยาอเนกประสงค์นะฮะหลายๆที่เอาไว้ซักผ้านะฮะผ้าม็อบผ้าไมโครหรือล้างห้องน้ำนะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมน้ำยาอเนกประสงค์นะฮะในส่วนของตรงนี้นะฮะติดไว้ในกรณีฉุกเฉินนะครับผมเนาะอ่า นะครับผมผมนะฮะนายเอสนะครับผมก็ก็มาสรุปเกี่ยวกับน้ำยานะของน้ำวันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมเนาะหรือแม่บ้านท่านไหนนะฮะที่อยู่ประจำหน่วยงานอุ๊ยคุณเอสหน่วยอ่าน้ำยานี้พี่ไม่เคยเจอเลยหรือแปลกนะสามารถทักมาหา เจ้าที่ โอ พี คนนั้นได้โทรมาหาได้ปรึกษาได้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องน้ำยานะครับผมเนาะเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะนายเอสนะครับของของน้ำวันขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ